นี่ฉันขอถามเธอตรงๆเลยนะทำไมเธอหน้าตาน่ากลัวจัง
หน้าตาของฉันเนี่ยนะน่ากลัว หน้าตาฉันออกจะน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ดูดีไหม Corpse Bride เจ้าสาวศพสวย น่ารัก เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ดูมืดมนน่ากลัว <laughs> แต่ในเมืองเนี่ยมีคู่แต่งงานคู่หนึ่งนะครับที่กำลังจะได้แต่งงานกันนะ ซึ่งไม่ใช่คู่แต่งงานธรรมดาด้วย คู่แต่งงานเนี่ยเป็นคู่แต่งงานที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยด้วย เป็นการคลุมถุงชนเลยแล้วกันเนาะ แต่งงานกันเพื่อธุรกิจเนี่ยแหละ และการแต่งงานกันเนี่ยมันจะต้องมีการซ้อมกันก่อนไงครับว่าแต่งงานเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องเดินยังไงพูดยังไง และในจังหวะที่เขาซ้อมกันอ่ะ ฝ่ายชายท่านแบบ พูดคำปฏิญาณก็ไม่ได้ทำอะไรก็เละเทะไปหมดเลยจนหลวงพ่อต้องด่าว่าถ้าแกอยากจะแต่งงานจริงๆนะแกไปซ้อมให้มากกว่านี้ก่อนแกไปซ้อมพูดปฏิญาณให้ได้ก่อนนะถึงแกจะแต่งงานได้ฝ่ายชายที่ชื่อวิกเตอร์เนี่ยก็เครียดเลยว่าโอ้ยแต่งงานก็อยากแต่งคำปฏิญาณก็พูดไม่ได้สักทีเอาไงดีวะ วิกเตอร์ก็เลยตัดสินใจไปซ้อมนะครับวิกเตอร์เลยหาที่ซ้อมที่ไหนดีๆดิ ในป่าไงในป่าก็ดูเป็นที่ซ้อมที่ดีเหมือนกันนะวิกเตอร์ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าป่าและในตอนที่วิกเตอร์กำลังเดินเข้าป่าอยู่ดีๆนะครับก็ดันไปเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหนถุยไม่ใช่พอวิกเตอร์เดินเข้าป่าไปแล้ววิกเตอร์ก็เริ่มซ้อมนะครับซ้อมปฏิญาณซ้อมพูดอะไรประมาณนี้นะและจังหวะที่เขาซ้อมเนี่ยดันซ้อมผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยจนไปเผลอขอแต่งงานกับศพนะครับซึ่งเขาจะเผลอยังไงอะไรยังไงและเขาจะจัดการชีวิตเขายังไงต่อจะทำยังไงกับศพที่เขาเผลอขอแต่งงานไปก็ต้องไปหาคำตอบกันได้ที่ Corpse Bride เจ้าสาวศพสวยต่อจากเรื่องย่อก็ต้องขอพูดถึงผู้กำกับต่อเลยแล้วกัน เรื่องนี้ได้ผู้กำกับเป็นทิมเบอร์ตันเลยนะครับสำหรับใครที่เคยดูหนังของทิมเบอร์ตันก็น่าจะรู้กันดีนะ หนังของเขามันจะแบบจะเรียกว่าน่ากลัวก็พูดไม่ได้เต็มปากอะ <laughs> คือใครที่ดูแล้วกลัวก็กลัวไปเลยนะ ส่วนใครที่ดูแล้วชอบก็ชอบชอบเลย ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกทั้งสองอย่างเลยนะครับ คือตอนเด็กอะผมดูแล้วกลัวกลัวแบบกลัวจนดูไม่รู้เรื่องอะคือแบบคนมือเป็นกรรไกรเงี้ย คนเอาคนไปทำพายหัวเดินได้ คือตอนเด็กจะไม่ให้ผมกลัวได้ยังไงอะเนื้อเรื่องมันขนาดนี้อะเนาะ แต่พอผมโตขึ้นจนกลัวอะไรยากขึ้นอะก็กลายเป็นว่าเฮ้ย หนังของเขาดีนะ มันมีความเป็นทิมเบอร์ตันอยู่ทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องที่เขาทำมันจะมีความเป็นทิมเบอร์ตันอยู่มันมีความอารมณ์ขันแปลกๆของเขาอะใครที่ชอบหนังของทิมเบอร์ตันกลับกลายเป็นว่าต้องชอบหนังของเขาทุกเรื่องเลยนะ ไม่รู้เป็นคำสาปอะไรหรือเปล่า พูดถึงคำสาปมีอีกคำสาปหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกชอบเรื่องเจ้าสาวศพสวยมากขึ้นนะครับ ก็คือ คำสาป stop motion มันเป็นอะไรแบบ มันมีเสน่ห์บางอย่างของ stop motion นะครับที่คือถ้าคุณดูเรื่องนึงแล้วคุณชอบอ่ะคุณจะต้องไปนั่งไล่ดู stop motion ทุกเรื่องเลย <laughs> คือตอนนี้ผมเป็นอยู่ผมไปนั่งไล่ดู stop motion ทุกเรื่องเลยนะครับคือมันมีเสน่ห์บางอย่างอ่ะที่การ์ตูนธรรมดามันไม่มีอ่ะ และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า stop motion คืออะไรนะครับนี่เดี๋ยวผมแปะภาพเอาไว้ให้น่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นนะมันคือการเอาตุ๊กตุ่นมาขยับและถ่ายมาขยับและถ่ายทีละเฟรมทีละช็อตทีละเฟรมทีละช็อตแล้วมาต่อกันจนเป็นให้เหมือนเขาขยับได้นะครับส่วนข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็ฉากสวยฉากสวยหุ่นสวย เพลงก็จะเรียกว่าเพราะก็พูดไม่ได้เต็มปากนะมันออกแนวฟังแล้วมันมากกว่า <laughs> สำหรับผมนะสำหรับผมฟังแล้วมันแต่มันยังไม่ถึงเพราะขนาดนั้นนะ ส่วนข้อเสียก็เรื่องเพลงอะเพลงยังไม่เพราะขนาดนั้นแล้วก็ เนื้อเรื่องยังไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับมันเป็นแนวแบบดูแล้วเพลินๆมากกว่าไม่ใช่ดูแล้วรู้สึกวู้ฮู้แบบว้าอะไรขนาดนั้นและถ้าถามว่าดูดีไหมนะครับก็ถ้าคุณต้องการดูเพลินๆสร้างรอยยิ้มเล็กๆในหัวใจมาดูงานศิลป์เฉยๆอะไรประมาณนี้ดูไปเลยคุณไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าคุณต้องการแบบอารมณ์แบบสุดๆอะแบบร้องไห้น้ำตาแตกแบบโกรธสุดขีดแบบอารมณ์สุขยิ้มปิ่มแป่นอะไรขนาดนั้นอะยังไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับยังทำให้ผมรู้สึกขนาดนั้นไม่ได้นะ แล้วก็เพลงลืมพูดถึงเรื่องเพลงด้วยใครที่ชอบหนังแนวร้องเพลงก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่ชอบก็อย่าไปดูง่ายๆแค่นี้แหละ <laughs> ส่วนใครที่คิดว่าเรื่องนี้มีผีนู่นนี่นั่นน่ากลัวหรือเปล่านะก็ง่ายๆเลย2ตัวเนี้ย ถ้าคุณไม่กลัว2ตัวนี้นะครับคุณก็ไม่มีอะไรให้กลัวในเรื่องนี้แล้วมันไม่น่ามีอะไรน่ากลัวกว่า2ตัวนี้แล้วนะครับสำหรับผมนะ และเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 7.3 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็เว็บ Rotten Tomato ได้ไปที่ 84% ในฝั่งนักวิจารณ์ และก็ฝั่ง 77% ในคะแนนของคนดูทั่วไปนะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เป็นคะแนนที่ดูดีเลย โอเค หลังจากนี้เป็นความในใจหลังดูนะครับ ก็ไปดูกันมาก่อนโน่หลังจากนี้มี spoil แล้วนะ โอเค ไปดูกันมาก่อนนะจ๊ะฉากที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นฉากที่วิกเตอร์ไปเล่นเปียโนง้อเอมิลี่นะครับ รู้สึกว่าฉากนี้เป็นฉากที่น่ารัก และตัวร้ายในเรื่องนี้ก็ไม่รู้มันจะเร็วไปไหนนะ คือแบบไปแต่งงานเพื่อเงินแล้วยังไปฆ่าเขาอีกอะไรวะเนี่ยไปเอาเงินแล้วทิ้งไม่ได้นะต้องไปฆ่าก่อนอะไรของมันวะมันจะโหดเหี้ยมขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็เรื่องสีสันอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องชมนะครับดูเขาแบบชัดเจนดีเนาะโลกคนเป็นก็มืดมนไปเลยโลกคนตายก็สีสันสดใสความหมายก็ น่าจะสื่อง่ายๆนะครับโลกคนเป็นมันมีกิเลสตัณหามีหลอกลวงมีคนเลวคนชั่วอะไรประมาณนั้นนะก็เลยทำให้เป็นโลกมืดมนส่วนโลกคนตายก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีกิเลสตัณหาอะไรก็เป็นโลกแบบสดใสล่าเริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าให้ผมเดานะ ส่วนตอนจบถ้าถามว่าซึ้งไหมก็ซึ้งนะ แต่มันยังไม่ถึงกับน้ำตาแตกขนาดนั้น คือเขายังบิวไม่แรงขนาดนั้นนะครับ เขายังแอบแบบใส่มุกนู่นนี่นั่นอยู่แบบไอ้หนอนยิ้มอะไรเงี้ยแทนที่จะซึ้งกับแอบติดฮาเล็กๆนะ ก็เลยยังไม่ซึ้งขนาดนั้น และสิ่งสุดท้ายนะครับที่แบบติดใจผมจริงๆเลยนะ ก็คือโมเดลตัวละครในเรื่องอะอยากได้มากเลยอ่ะ คือสวยมากเลยอ่ะ ผมเลยไปเช็คราคาหุ้ยแพงว่ะ ไม่ไหวว่ะ จริงๆนะ ไอ้ที่ผมพอซื้อไหวคือไอ้นั่นอ่ะไอ้ Funko Pop นะครับอันนี้ผมพอซื้อไหวราคายังหลักร้อย อันนี้ยังพอซื้อไหวอยู่ ก็ถ้าผมได้ซื้อมาจริงๆนะครับ ผมก็กะว่าจะเอามานั่งดูให้เบื่อก่อน กะจะเอามานั่งดูให้เบื่อก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแจกสักวันหนึ่งนะครับ อันนี้พูดเผื่อเอาไว้ก่อน แต่จะได้ซื้อหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าแล้ว ส่วนคลิปฮอปป๊อปนะครับที่ผมเคยโพสต์เอาไว้นะว่าทำเอาไว้อยู่ ก็ยังตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ คือทำปกเอาไว้แล้วทำปกเขียนไปอ่านประวัติอะไรมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีรออารมณ์เหมือนเดิม <laughs> ส่วนการ์ตูนที่เพื่อนๆขอก็ <laughs> พูดยากว่ะ อารมณ์มันไม่มาว่ะ อารมณ์มันไม่มาสักทีเนาะพวกการ์ตูนยาวๆมันดูยากจริงๆเลย ก็ถ้าอยากให้ไวๆหน่อยก็ขอเป็นการ์ตูนแบบชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ก็หนังแบบชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ไวๆเลย แต่ถ้าเป็นหนังยาวๆขอเวลานิดนึงนะ ขอเวลาทำใจหน่อย ตอนนี้เรื่องที่ขอมาที่กะจะดูเป็นเรื่องแรกก็เรื่องไอ้นั่นนะครับ บ้านนกฮูกนะ เหตุผลก็ง่ายๆเลย คือผมไปรู้มาว่าแอมฟิเบียกับบ้านนกฮูกอ่ะมันมีเนื้อหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกันในอนาคตอ่ะ ก็เลยต้องไปดูเผื่อไว้หน่อยนะ แต่นั่นแหละยังไม่ได้ไปดูอารมณ์ยังไม่มี <laughs> โอ้ย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่ง แชร์ เอาให้เพื่อนดูโน่นนี่นั่น โอเค bye bye นะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wanna hold the sunlight move so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild. Days are getting grayed out, and I wanna wake up back in time. The cat's nap, it's raining, but the sky's still blue. No one else knows why.